ภายในจะเป็นสีเบจแบบนี้นะครับ บอกได้เลยว่าดูใหม่ดูสวยมากๆพวงมาลัย multifunction นะครับ รับสายวางสายได้มี cruise control มาให้ คันนี้มาพร้อมกล้องมองหลังนะครับ ผมจะเวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ ตัวกล้องมองหลังก็จะทำงาน แล้วก็มีเส้นสายการกะระยะไดแอร์อัตโนมัติแบบดิจิตอลแบบนี้มาด้วยเลยนะครับ รถโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ รอยอาร์คต่างๆเรียงตัวแบบครบๆแบบนี้คันนี้คันรถสวยเกรด เอ มาให้แล้ว สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่กับรถสวยๆหนึ่งคันนะครับผมเป็นตัวหายากเลยนะครับ คันนี้เป็นตัว Honda Civic FB นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ รุ่น หนึ่งจุดแปด อี นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่เองนะครับ มีการล้างนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดเลยนะครับ เข้ามาเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวให้ได้ชมกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับใช้งานไปได้เพียง หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับ กับปี สิบสาม ถือว่าวิ่งน้อยมากๆเลยนะครับผมราคานะครับตั้งขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามารถออกรถคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นนะครับ เพียงเดือนละประมาณ หกพันสามร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ รับรองนะครับ สเปคประมาณนี้ ราคาประมาณนี้ อยู่ไม่นานแน่นอนครับ ก่อนไปรับชมนะครับ การรีวิวตัวรถฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูด้านหน้ากันนะครับ ดูที่สีผิวตัวรถกันก่อนเลยนะครับ สีผิวตัวรถได้เป็นสีดำนะครับ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะครับผม สีสันตัวรถได้เป็นสีเดิม สีบางเดิมนะครับ รถการันตีนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะครับผม หรือว่าเล่มชำรุดสูญหายนะครับ คือสีสวยมากๆนะ สีดำ กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะครับ พร้อมโลโก้สัญลักษณ์ฮอนด้านะครับผม ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ ที่อยู่ในโคมเดียวกันนะครับ ตัวชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าคือบอกได้เลยสวยมากๆนะครับ ใครสนใจคันนี้ต้องรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ รับรองอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวยอดฮิตยอดนิยมแบบนี้นะครับ ผมราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้น หกพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ล้อเดิมโรงงานนะครับ ขอบ สิบหก นะครับ ส่วนตัวยางนะครับ ยางนี่เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ เท่าที่เช็คมานะครับ เริ่มไปแล้วเดี๋ยวตรงนี้ผมเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นนะครับ เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่ารับรองได้ยางปีใหม่แล้วก็ใช้งานกันต่อนะครับ สองถึงสาม ปีต้องมีนะครับ ดูที่เหลี่ยมสันด้านข้างนะครับ สวยๆเลย กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ มีติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับ มือจับเป็นแบบโครเมียมนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันนะครับ นี่เข้ามาส่องภายใน ภายในก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ สภาพก็ยังสวยงามนะครับ คือเบาะก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดตะเข็บเดินด้ายต่างๆนะครับ อยู่แบบครบๆแบบนี้เลยนะครับ คือภายในยังใหม่ยังสวยอยู่เลยนะครับ รับรองคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ กับตัว Civic FB คันนี้นะครับผม พวงมาลัย Multifunction นะครับ มี Cruise Control มาให้ รับสายวางสายได้นะครับ แล้วก็ปรับโหมดเครื่องเสียงต่างๆนะครับ ที่พวงมาลัยนะครับ นี่ดูเรือนไมล์สวยๆเลยนะครับ จุดเครื่องเสียงเดิมๆโรงงานนะครับ มีกล้องมองหลังแล้วก็หน้าจอตรงนี้ให้ เราจะลองเข้าไปสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม ขออนุญาตเช็คก่อนว่ากุญแจเมื่อสักครู่เอาวางไว้ไหนนะครับ ก่อนรีวิวไม่ได้ดูกุญแจอ่ะโอเค เจอแล้วต้องขออภัยด้วยนะครับ กุญแจอยู่ในกระเป๋ากางเกงนี่เองนะครับ นี่กุญแจหน้าตาแบบนี้นะนี่ครับผมสตาร์ทเครื่องดูเลยนะครับ ให้ดูหน้าจอเรือนไมล์ก่อนนะครับนี่สตาร์ทที่เดียวติดนะครับ เครื่องทำงานเป็นปกตินะครับ มีเข็มไมล์แบบดิจิตอลตรงนี้นะครับ ตัวนี้มีหน้าจอนะครับผมเวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ ตัวกล้องมองหลังก็จะทำงานนะครับ ตรงนี้นี่มีเส้นสายกะระยะให้ด้วยนะครับ เครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับ ต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้ อ่า ยู เอส บี ต่อไม่ได้นะครับ ไม่มีช่อง แต่ว่ามีตัว เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ตัว แอร์ เป็นแอร์อัตโนมัติแบบดิจิตอลนะครับ แสดงผลแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างมีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ Power Outlet สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดนะครับ เกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที แบบนี้เลยนะครับ หัวเกียร์สภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับ คอนโซลด้านหน้า แดชบอร์ดด้านแดชบอร์ดด้านบนนะครับ สีไม่มีซีดไม่มีจางนะครับ สวยมากๆคันนี้นะครับ ผมไม่อยากให้พลาดกันนะ ใครที่กำลังมองหา หรือว่าสนใจ Civic อยู่นะครับ ได้กระจกตัดแสงออโต้อีกนะครับผม มี Econ Mode ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะเวลาตอนเที่ยงห้าสิบนะครับ จะได้เวลาช่างทำงานละ อาจจะเสียงดังเล็กน้อยนะครับ ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ พอดีวันนี้เข้ามาถ่ายอยู่ที่โซน service ของทางเพชรยนต์นะครับ ซึ่งเป็นเวลาพักของช่างนะครับผมนะรถเข้าใหม่นะครับ ยังจอดอยู่ที่โรงช่างอยู่เลยนะครับ นะครับ มี scuff plate นะครับ สะท้อนแสงแบบนี้เลยสวยๆนะครับ ตัวแผงประตูนะครับ สภาพใหม่สภาพสวยนะครับ คือรถใช้งานนะครับ ใช้งานปกติไม่มีช้ำนะครับ กระจกเป็นแบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับมี central lock มาให้นะครับ ปรับพับกระจกไฟฟ้าได้นะครับ แผงตรงประตูเดิมๆแบบนี้รอยอาร์คต่างๆอยู่ครบนะครับ หัวน็อตนะครับ จุด mark สีแต้มสีต่างๆ จากทางโรงงานอยู่แบบครบๆแบบนี้นะครับ ดูที่ตรงน็อตตรงประตูฝั่งนี้นะครับ ไม่มีขยับไม่มีรอยแกะนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับรอยอาร์ตตรงประตูนะครับ รถมือสองนะครับของเราคัดรถสวยเกรด A มาให้แล้วนะครับ รอยอาร์ตต่างๆอยู่แบบครบๆแบบนี้นะครับการันตีนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับ ตัดต่อนะครับหรือว่าเล่มชำรุดสูญหายกับสีมานะครับ ดูในส่วนของเพดานตัวรถนะครับสีเดิมๆโรงงานนะครับสภาพสวยๆเลยนะฮะ ไม่อยากให้พลาดกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับกับ Civic เอฟ บี โฉมปีสิบสามนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ตัวเบาะนะครับเดี๋ยวจะเอาไปปรับสภาพกันอีกทีนึงเดี๋ยวไปล้างทำความสะอาด ปรับสภาพให้สวยขึ้นแน่นอนนะครับ เนี่ยมีผ้ายงผ้ายางมาให้นะครับ สามารถดึงลงมานะครับวางแขนแล้วก็วางแก้วตรงนี้ได้เลยนะครับ สภาพตัวรถคือยังใหม่ยังสวยอยู่เลยนะครับ นะครับสวยๆเลยผ่อนเพียงเดือนละประมาณ หกพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับดูรถนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมสภาพสวยๆ นะครับ นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับแกะให้ดูครบๆแบบนี้เลยนะครับ การันตีนะครับรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะครับหรือว่ากับสีเล่มชำรุดสูญหายนะครับรถมือสองเกรด A นะครับ ใครสนใจอยากได้คันนี้นะครับต้องรีบติดต่อนะเพราะว่ารับรองนะครับสเปคประมาณนี้นะครับผม Civic นะครับผมบอกได้เลยว่าอยู่ไม่นานนะครับอยู่ไม่นานจริงๆนะครับ เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดแปด นะครับนะเป็นเครื่อง i-VTEC ไฟเบรกไม่มีรอยแตกรอยร้าวสภาพใสๆสวยๆ นะฮะโลโก้ทุกตัวอักษรอยู่แบบครบๆนะครับรองรับน้ำมันได้สูงสุดถึง อี แปดสิบห้า นะครับนี่ สวยๆเลยเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายอ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับผมพกกุญแจไว้อยู่ด้านท้ายก็เปิดที่ ตัวรีโมทได้เลยนะ นี่ครับดูด้านท้ายนะครับ กว้างๆเลยนะครับ อุปกรณ์ล้อยางอะไหล่นะครับแม่แรงก็อยู่ครบนะครับ คือด้านล่างนี่คือสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับซีลทางมะพร้าวนะครับที่เป็นสีไข่ขาวนะครับอยู่แบบครบๆนะครับ ตรงนี้แกะดูได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวตรงนี้นะครับ แกะให้ดูทุกจุดนะครับนะเหมือนได้มารับชมรถตัวจริงที่เพชรยนต์เดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดตัวแสงนิดนึงนะครับให้สว่างนะครับจะได้เห็นนะครับ นะครับไม่ทราบว่าเห็นไหมเพราะว่ารถสีดำมันเห็นค่อนข้างยากนะครับจะให้ดูตรงหัวน็อตตรงกระโปรงครับคือมันไม่เคยโดนถอดโดนแกะนะครับนะ ให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับเหมือนพี่ๆทุกคนได้มารับชมรถตัวจริงที่เพชรยนต์นะครับ รอยอาร์ตต่างๆอยู่แบบครบๆนะฮะ น็อตตรงฝาท้ายไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ นะสวยๆเลยนะครับผมใครสนใจคันนี้อยากทดลองขับอยากดูรถตัวจริงนะครับก็เข้ามาดูได้เลยนะครับที่เพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับอยู่มีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะครับผมนะเดินทางไม่ยากนะครับโทรเข้ามาสอบถามเส้นทางกันได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับ มาดูโครงสร้างฝั่งนี้กันนะครับ จุดหัวน็อตต่างๆนะครับ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับนะครับ อย่างที่บอกนะครับคันนี้ของเราคัดรถสวยเกรด A มาให้แล้วนะครับ แล้วก็ ผมก็คัดให้คัดเลือกทุกคันนะครับ ก่อนจะมาทำรีวิวให้ดูในช่องนี้นะครับ คัดรถสวยเกรด A เข้ามาอีกเช่นเดียวกันนะครับรถสวยๆนะครับ นะคันนี้ก็เป็นรถสวยที่ผมก็คัดเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ มาลงช่องให้พี่ๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามช่องได้รับชมกันนะครับ นะครับแผ่นเพจตัวรถนะครับครบๆแบบนี้หัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับ นะครับเดิมๆแบบนี้เลย นะครับมาดูตะเข็บเม็ดอาร์ตตรงนี้นะครับ เม็ดอาร์ตต่างๆนะครับเรียงแบบครบๆแบบนี้เลยนะครับการันตีนะครับผมรถ ไม่มีชนหนักนะครับ หากพี่ๆสนใจนะครับ ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์ผมก็สามารถ add ไลน์ได้นะครับ อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เองนะครับ สามารถ add ไลน์หรือว่านะครับ ถ้าด่วนก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับนะพร้อมรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มาครับเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูกันบ้างนะครับ เข้ามาดูภายในห้องเครื่องกันนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์อ่าขอเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์ i VTEC นะครับ จุดภายในคือสวยๆเลยนะครับ ไม่เคยผ่านการติดแก๊สใดๆมานะครับ นะครับ ภายในแห้งๆนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ พวก mark สีด้านสีต่างๆนะครับ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยขยับนะครับ mark สีอยู่แบบครบๆนะครับ อาร์คต่างๆ ตรงเบ้าโช้คนะครับ เรียงตัวแบบครบๆ รถไม่เคยผ่านการตัดต่อหรือว่าการโหลดนะครับ การแต่งเตี้ยใดๆนะครับ น็อตไม่มีรอยขยับนะครับ ตรงคานด้านหน้านะครับ ตรงๆสวยๆเลยนะครับ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยว รอยอาร์คต่างๆ อยู่แบบครบๆแบบนี้นะครับ นะครับ ดูรูกลมคมกริบนะครับนะไม่มีโดนชนหนักมาแน่นอนนะครับ ของเราการันตีมีการคัดมาให้แล้วนะครับ รอยอาร์คอยู่แบบครบๆน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยขยับ แผ่นกันความร้อนนะครับ ก็สภาพสมบูรณ์นะครับ ประเมินจากสายตาก็ผมให้สักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ เลเบลตัวรถอยู่แบบครบๆแบบนี้นะ รอยอาร์คนะครับ รูกลมของตัวฝากระโปรงครบๆเลยนะครับนะ สวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ กับตัว Civic เอฟ บี หนึ่งจุดแปด รุ่น E นะครับ ปี สองพันสิบสาม ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ผ่อนเริ่มต้น หกพันสามร้อย บาท สนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ผมบอยเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ